บ้านอยู่อะเราจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีชาติบ้านเมือง คนสมัยก่อนเขามีแต่ แววตารู้ว่าเขาไม่ได้รักหลานไม่ได้มีเขา
อันนี้คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ใจกลาง อยู่ ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดสระแก้วนะคะ นี่นำพาให้ทุกท่านได้มาชมภาพในการที่ หลายคนได้มาอธิษฐานจิตแล้วก็มีความสำเร็จนะคะ มีไก่เงินไก่ทอง สาธุขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จเด้อ
ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะ มีคนมาบนบานมีคนมาบนบานเยอะแยะ
โอ้เต็มเลย เป็นหมื่นน่ะ
ทั้งด้านนอกด้านใน มีรูปทหารมีรูปม้าด้วยเห็นไหม
ใช่
แสดงว่าเขาจะ
แต่เขาก็รักษาความสะอาดนะ ไม่ใช่ว่าเขาเอามาตั้งไว้แล้วมันไม่สะอาด
ประมาณ
เชิญชวนทุกท่านนะคะ ได้มากราบไหว้สักการะบูชา พระนเรศวรมหาราชนะคะ ที่พื้นที่ของจังหวัดสระแก้วนี้น่าจะเป็นเส้นทางหนึ่งที่สำคัญนะคะ ในการรบในสมัยโบราณนะคะ ที่มีประวัติศาสตร์มา ฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็เลย ได้สร้างนะคะ พระนเรศวรให้เป็นอนุสรณ์สถานนะคะ เรียกว่าอนุสาวรีย์เนาะ เพื่อให้ได้เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชานะคะ ของประชาชนนะคะ โดยทั่ว นี่ก็เลยจะให้ทุกท่านได้มา เห็น ไก่ที่ประชาชนได้มาอธิษฐานขอพรแล้วก็เกิดความสำเร็จนะคะ ก็ได้นำเอาไก่เนี่ยมาถวายพระองค์นะคะ มาแก้บนนะคะ โดยบริเวณก็จะมีการปลูกต้นไม้ นะคะ ลีลาวดีสวยงามมากนะคะ ให้ทุกท่านได้ชื่นชมพระบารมีของพระองค์นะคะ แล้วก็เดินทางมา กราบไหว้อธิษฐานขอพรเนาะ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขใน ครอบครัวในชีวิตนะคะ บางทีบางท่านได้เดินทางมาบอกว่า ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนี่มีอะไรดีเนาะ มีที่ไหนที่กราบไหว้บูชาบ้างอะไรบ้าง ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ดูจาก สิ่งที่ทุกท่านได้เห็นนี่ก็คือไก่ที่ ประชาชนนะคะ ได้นำไก่เงินไก่ทอง ไก่ชนนะมาถวายพระองค์นะคะ แสดงถึงว่าได้นำ ได้เกิดความสำเร็จนะคะ เกิดขึ้นกับ ชีวิตของเขานะคะ ทั้งหมดนะ เขา จึงได้นำฉะนั้นอันนี้ถึงเป็น เรียกว่า บุญญาภินิหารนะคะบุญญาภินิหารของพระองค์แล้วก็เป็น ความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเนาะค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์ด้วย